ในสถานการณ์ที่ความเป็นความตายถูกตัดสินในเสี้ยววินาทีอย่างภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยนะครับ ทีมแพทย์เขามีขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบและแม่นยำมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการทำงานที่แข่งกับเวลานี้กันครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นฉากในหนังหรือในซีรีส์การแพทย์ใช่ไหมครับ ที่ทีมแพทย์จะตะโกนเสียงดังว่า ถอย หรือ clear แล้วก็ใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังคำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังคำนั้นเนี่ย มันมีกระบวนการคิดอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ เหมือนเป็นแผนที่นำทางให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดของอัลกอริทึมการช่วยชีวิตนี่แหละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตาม ขั้นตอนแรกสุดที่ทีมแพทย์ต้องทำเนี่ย จะเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันหมด และต้องทำอย่างรวดเร็วที่สุดครับ สาม อย่างนี้คือสิ่งที่ต้องทำทันที และทำไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มปั๊มหัวใจหรือ cpr เพื่อให้เลือดไหลเวียน ให้ออกซิเจนเข้าไปช่วย แล้วก็รีบติดเครื่องมือเพื่อดูว่าตอนนี้คลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยเป็นยังไง ทั้งหมดนี้เพื่อพยุงชีวิต และเก็บข้อมูลให้ได้เร็วที่สุดครับคำว่า cpr เนี่ยเราได้ยินกันบ่อย แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องเป็น cpr ที่มีคุณภาพสูงนะครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงกับโอกาสรอดชีวิตเลยทีเดียว แล้วคุณภาพสูงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อย่างแรกเลยคือเรื่องความลึกครับ เวลาปั๊มหัวใจเนี่ยต้องกดหน้าอกลงไปให้ลึกอย่างน้อย สอง นิ้วเลยนะครับ เพื่อให้แรงกดมันมากพอที่จะบีบให้เลือดออกจากหัวใจ ไปเลี้ยงสมองและอวัยวะสำคัญอื่น ๆ ได้จริง ๆ ต่อมาคือเรื่องความเร็วครับ อัตราเร็วในการกดต้องอยู่ที่ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ เขามีทริคให้จำง่าย ๆ ว่าให้นึกถึงจังหวะของเพลง Staying Alive เอาไว้ แหม ชื่อเพลงก็ช่างเหมาะเจาะกับสถานการณ์จริง ๆ นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของอัลกอริทึมนี้เลย เป็นเหมือนทางแยกที่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวจะกำหนดแนวทางการรักษาทั้งหมดหลังจากนี้เลยครับ คำถามชี้เป็นชี้ตายนั้นก็คือ คลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยตอนนี้ ช็อกได้หรือช็อกไม่ได้คำว่าช็อกได้ไม่ได้แปลว่าหัวใจหยุดสนิทนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆเหมือนคอมพิวเตอร์ที่แฮงก์นะครับ คือไฟมันยังเข้าอยู่นะ แต่โปรแกรมมันรวนไปหมดแล้ว การช็อกไฟฟ้าก็คือการกดปุ่มรีสตาร์ทแรงๆทีเดียวนั่นเองครับ และจากคำตอบของคำถามนั้นแหละครับ มันจะนำเราไปสู่ สอง เส้นทางหลักๆ ในการรักษา คือ ถ้าคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นแบบ VF หรือ พี วี ที ก็จะไปเส้นทางที่ช็อกได้ แต่ถ้าเป็นแบบ Asystole หรือ พี อี เอ ก็จะไปอีกเส้นทางหนึ่ง คือเส้นทางที่ช็อกไม่ได้ครับ โอเค เรามาดูเส้นทางแรกกันก่อนเลย ในกรณีที่คำตอบคือ ใช่ ช็อกได้ เส้นทางนี้เนี่ย พระเอกของเราก็คือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า หรือ defibrillator นี่แหละครับ ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าเป้าหมายของการช็อคไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่การไปสตาร์ทหัวใจที่ดับไปแล้ว แต่เป็นการเข้าไปหยุดคลื่นไฟฟ้าที่มันกำลังรวนกำลังวุ่นวายอยู่ เพื่อเปิดโอกาสให้ระบบคุมจังหวะตามธรรมชาติของหัวใจ ได้กลับมาทำงานใหม่อีกครั้งอย่างถูกต้องครับ แล้วพอตัดสินใจว่าจะช็อก ปั้ง เกิดอะไรขึ้นต่อ มันจะมีลำดับของมันเป๊ะๆเลยครับ คือพอช็อกเสร็จปุ๊บ ต้องกลับไปปั๊มหัวใจต่อทันทีเลยนะ อีก สอง นาทีเต็มๆ พอครบ สอง นาทีเมื่อไหร่ ค่อยมาหยุดเช็คคลื่นหัวใจกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าถ้าช็อกไปรอบแรกแล้ว ปั๊มหัวใจต่ออีก สอง นาทีแล้ว คลื่นหัวใจยังไม่กลับมาเป็นปกติล่ะ ทีนี้แหละครับ ยาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ก็จะมีพวกยาต้านการเต้นของหัวใจผิดจังหวะ อย่างเอพิเนฟรินหรืออะมิโอดาโรนที่จะเข้ามาช่วยควบคุมสถานการณ์ครับ ทีนี้แล้วถ้าคำตอบของคำถามชี้เป็นชี้ตายนั้นคือช็อกไม่ได้ล่ะ เราก็จะเข้าสู่เส้นทางหลักอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับกรณีที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นเส้นตรง หรือที่เรียกว่า asystole และภาวะ พี อี เอ ครับ มีประโยคคลาสสิกเลยครับในวงการแพทย์ที่บอกว่า คุณช็อกเส้นตรงไม่ได้ทำไมล่ะ ก็เพราะมันไม่มีสัญญาณไฟฟ้าที่วุ่นวายให้เราไปรีเซ็ตแล้วไงครับ มันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่ถูกถอดปลั๊กไปแล้ว จะกดปุ่มรีสตาร์ทกี่ครั้งมันก็ไม่ติดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเส้นทางนี้เนี่ย เป้าหมายจะเปลี่ยนไปเลยครับ เราจะเน้นไปที่การปั๊มหัวใจคุณภาพสูง ย้ำว่าต้องคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ให้ยาเอพิเนฟรินเข้าไป เพื่อกระตุ้น เหมือนกับพยายามปลุก ให้หัวใจกลับมาสร้างกิจกรรมทางไฟฟ้าขึ้นมาด้วยตัวเองอีกครั้งครับ เอาละครับ ไม่ว่าทีมแพทย์จะกำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหน ไม่ว่าจะช็อกได้หรือไม่ได้ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเป๊ะๆ และเป็นเหมือนแกนหลักของกระบวนการทั้งหมดเลยครับ สิ่งนั้นก็คือทุกอย่างจะดำเนินไปเป็นลูปครับ เป็นวงจรที่ทำซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ โดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ตัวเลข สอง นาทีครับ แล้วใน สอง นาทีนั้นทำอะไรบ้าง ก็คือเริ่มจากปั๊มหัวใจคุณภาพสูงต่อเนื่อง สอง นาที พอครบปุ๊บ หยุดแป๊บหนึ่งเพื่อเช็คคลื่นหัวใจ แล้วก็ตัดสินใจให้การรักษา ไม่ว่าจะช็อกหรือให้ยา แล้วก็กลับไปปั๊มต่อ วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับ นี่แหละคือจังหวะของการกู้ชีพ แต่ระหว่างที่วงจร สอง นาทีนี้มันหมุนไปเรื่อยๆ เนี่ย ทีมแพทย์ไม่ได้ทำแค่ cpr กับให้ยาอย่างเดียวนะครับ พวกเขาต้องสวมบทเป็นนักสืบไปพร้อมๆ กันด้วย คือต้องพยายามหาให้เจอว่าทำไมหัวใจถึงหยุดเต้น มีสาเหตุอะไรที่พอจะแก้ไขได้ทันทีไหม เขาก็จะไล่เช็คเลยครับ ตามหลักที่จำง่ายๆว่า H กับ T กลุ่มแรกคือกลุ่ม H ก็อย่างเช่น ร่างกายขาดน้ำหรือเสียเลือดมากไปหรือเปล่า ขาดออกซิเจนไหม เลือดเป็นกรดหรือเปล่า พวกนี้เป็นปัญหาพื้นฐานที่ถ้าเจอแล้วรีบแก้ ก็อาจจะช่วยให้หัวใจกลับมาทำงานได้ครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มคือกลุ่ม T ครับ อันนี้จะเป็นภาวะฉุกเฉินที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น มีลมรั่วในช่องอกไหม หรือว่ามีลิ่มเลือดไปอุดตันที่ปอด หรือที่หลอดเลือดหัวใจหรือเปล่า การตามหาสาเหตุพวกนี้ไปพร้อมๆ กับการกู้ชีพเนี่ย มันคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับ แล้วทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยครับ ทั้งปั๊ม ทั้งช็อก ทั้งให้ยา ทั้งสืบหาสาเหตุ ทั้งหมดเนี้ยทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายสูงสุดของกระบวนการที่ซับซ้อนและวุ่นวายนี้คืออะไรกันแน่ เป้าหมายนั้นมีชื่อเรียกสั้นๆว่า R O S C ครับ มาจากคำว่า Return of Spontaneous Circulation มันคือวินาทีที่หัวใจของผู้ป่วยกลับมาเต้นด้วยตัวเองอีกครั้ง คลำชีพจรได้ นี่แหละครับ คือสัญญาณที่ทีมแพทย์ทุกคนอยากเห็นที่สุด คือจุดที่บอกว่าภารกิจกู้ชีพเบื้องต้นสำเร็จแล้ว แล้วเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการดูแลหลังภาวะหัวใจหยุดเต้นต่อไป สุดท้ายนี้นะครับอัลกอริทึมทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาเนี่ย มันคือสุดยอดแผนที่ในการนำทางทีมแพทย์ ฝ่าภาวะวิกฤตที่ทั้งตึงเครียดและวุ่นวาย แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้คิดต่อนะครับว่า ในเมื่อนี่คือแผนที่สำหรับการแก้ไขวิกฤต แล้วแผนที่สำหรับการป้องกันไม่ให้วิกฤตนี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก หน้าตาของมันเป็นอย่างไร นั่นคือสิ่งที่อาจจะสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ